น้อง น้องจะยืนเปิดหนังสือตรงนี้อีกนานไหม พี่ก็มีเคสเยอะเหมือนกัน รีบตอบพี่เร็วๆแล้วรีบทำงานตัวเองซะ คงไม่มีใครรอน้องทั้งวัน
ก็บอกให้รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
ก็คำว่าแป๊บหนึ่งของน้องมันนาน จะให้พี่พูดดีๆหรือให้โยนน้องลงวอร์ดไป
ปัญหานี้เราจะหมดไปเมื่อพบกับ Line Official Labor Buddy RTAF ตัวช่วยที่จะทำให้คุณหาข้อมูลให้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องพกหนังสือให้เปลืองแรง เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code คุณก็จะได้พบกับข้อมูลเรื่องภาวะความดันโลหิตสูงในหญิงตั้งครรภ์ ไม่ว่าจะเป็นความหมาย อาการ และการพยาบาล แอนิเมชันสนุกๆ ที่จะสอดแทรกความรู้ให้กับคุณมากมาย ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีการบริหารยาแมกนีเซียมซัลเฟต ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรายังมีของแถมเป็นเกม ทบทวนความรู้แสนสนุก ที่ได้ทั้งความสนุก และก็ความรู้มากมาย โอ้ ง่าย สะดวก รวดเร็ว ถูกใจใช่เลย Line Labor Buddy พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ